จะลองคุยกับนางดูนะว่าจะให้ผมเนี่ยไปช่วยตามหาหรือเปล่านะ ลูกแกก็หายประมาณ2-3วันแล้วนะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะ เสื้อผ้ามาให้นางนะทุกคนนะ สมมติอ่ะ ผมไม่ได้มานี่นะนี่ครับ แล้วจะให้ผมเนี่ย ช่วยตามหาลูกไหมอ่ะ ฮะ จะให้ผมช่วยตาม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมากับเพื่อนด้วยนะครับผม วันนี้นะเนี่ย
สวัสดีครับผมไอนะครับจากช่อง IC สำรวจป่านะครับ
ก็นี่นะครับผมก็ฝากเข้าไปติดตามเพื่อนผมด้วยนะฮะ ก็วันนี้นะฮะผมกับเพื่อนนะฮะจะขึ้นไปดูสองแม่ลูกนะทุกคนนะ ก็ที่มีเด็กทารกคนหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมกับเพื่อนไอ้นะจะรีบขึ้นไปนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เราเนี่ยเพิ่งมีเวลานะ ก็กะว่าจะเอาเสื้อผ้าหรือว่าของใช้นะ รีบขึ้นไปให้ นางกันนะ แล้วก็เด็กด้วยนะ ผมก็ได้เตรียมมาทั้งสองคนเลยนะครับผม ก็โอเคครับผม เพื่อไม่เสียเวลากันนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบไปตามหานางแล้วไม่รู้ว่านางเนี่ยอาศัยอยู่แถวไหนนะทุกคน เราเนี่ยจะต้องรีบเดินรีบหาให้ทั่วนะทุกคนนะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มมืดละ ก็โอเคครับผม ก็เพื่อไม่เสียเวลากันนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปเลย ก็ก่อนจะขึ้นไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ก็เพื่อที่จะได้ถ่ายมีกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปนะทุกคนนะ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยครับไป เนี่ยครับทุกคน ผมกับเพื่อนไอซ์ก็เดินเข้ามาได้ไกลแล้วนะครับผม
จะพยายามอย่างนี้
ก็เมื่อวานนะผมกับเพื่อนไอซ์ก็กล่าวว่าจะเดินทางไปหาสองแม่ลูกเหมือนกันนะทุกคนนะ ก็ดันไปเจอน้องวุ้นนะโดนโจรน่ะ ลากเข้าไปในป่านะทุกคนนะ วันนี้ก็เราก็มากันสองคนเช่นเคยครับทุกคน เผื่อมีอะไรก็เราจะได้ช่วยกันได้นะ ดีกว่ามาคนเดียวนะ ในป่านะมันมี หลายสิ่งหลายอย่างนะทุกคน
เสียงจักจั่นเยอะมาก
ตอนนี้เพื่อนไอก็เดินขึ้นไปละ ไปเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินรีบหากันนะทุกคนนะ
ไม่เจอนะ
เงียบมากเลยทุกคน
เราลองเดินลงไปดูด้านล่างฝั่งนู้น
ใช่เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ที่เราเนี่ย จะไปเมื่อวานนะทุกคนนะ เมื่อวานเรามาเราก็ไม่เจอนะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมกายจะขึ้นไปตรงที่นางเนี่ยชอบอาศัยตรงแถวๆนั้นเลยนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลย ไปทุกคน เดินลงไปฝั่งนี้เลย
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องเดินอ้อมไปนะทุกคนนะเพราะจะอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนต้องเดินไปอีกไกลอยู่นะ นี่ก็รีบใกล้จะมืดแล้วเราจะต้องรีบหาทาง ไปฝั่งนู้นให้ได้นะทุกคนนะ โอ้โห ทางนี้ยากมาก ไอ้เพื่อนมาฝั่งนี้มา เดี๋ยวเราจะต้องลงไปฝั่งนี้นะทุกคนลงอ้อมไปฝั่งนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นหน้าผานะเราเดินไปไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเผื่อเราพลาดนะทุกคนนะ ไปครับทุกคน ตอนนี้ผมกับเพื่อนไอก็เดินมาถึงข้างล่างนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยกำลังจะ ต้องเดินขึ้นไปตรงข้างบนนี้นะทุกคน ก็เราขึ้นมาก็ใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนนะ ใกล้จะถึงตรงที่เขาเนี่ยอาศัยแล้วนะทุกคน ก็เดินมาไกลพอสมควรอยู่นะทุกคนนะ เราเดินมาจากนู่นเลยนะ เราอ้อมมาตรงเขาลูกนี้เลยนะตรงนี้นะเราจะต้องเดินอ้อมมานี่เลยนะ ไประวังนะเพื่อนนะ
มันคันเลยนะตรงนี้
ฮะ
นั่งอยู่ตรงนี้
อะไรนะ
นั่งอยู่ตรงนี้
ใครนะ
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง เบาๆเบาๆใครก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ตอนนี้เพื่อนผมเนี่ย เจอเป็นผู้หญิงนะนั่งอยู่นะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นนางหรือเปล่านะ แต่ผมจะลองเข้าไปดูทุกคนนะว่าแกน่ะ อยู่กับลูกแกหรือเปล่า ไอ้เบาๆนะเพื่อ
ได้
น ตรงไหนเพื่อนตรงไหน
ขวามือเลยป่ะ
ตรงนี้เหรอ
ไม่อยู่ขวามือเลยใช่ตรงนี้
ผมคิดว่าตรงนู้นนะทุกคนนะหามองใหญ่ไม่เจอนะ เฮ้ย ทุกคนเจอไหมฮะ มีผู้หญิงนั่งอยู่นะทุกคนนะ โหมดนี่ก็เยอะมากเลยทุกคนครับมันมีผู้หญิงนั่งอยู่ จริงๆนะทุกคน เจอไหม ไม่แน่ใจว่าใช่สองแม่ลูกที่ผมเนี่ยจะมาหาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลองจะให้ ไอโอ้โหไอก็ พูดภาษากะเหรี่ยงก็ไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเป็นนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปคุยเองดูนะว่าเขาเนี่ยใช่สองแม่ลูกหรือเปล่านะทุกคนนะ แกเนี่ยนั่งนะ เหมือนผมได้ยินเสียงสะอึกสะอึกเลยนะเหมือนเขาร้องไห้หรือเปล่า ดูว่าเหมือนเขาสะอึกสะอื้นเลยนะ เหมือนเขาเนี่ย ร้องไห้มากเลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันกับสองแม่ลูกหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมมาเจอนะเขาก็อาศัยแค่ตรงนู้นเองนะแต่นี่เห็นมานั่งตรงนี้นะไม่ไกลกันเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ยจะลองเข้าไปสื่อสารกับนางดูนะว่านางเนี่ย ใช่สองแม่ลูกคนนั้นหรือเปล่านะทุกคนนะ ผมเนี่ยจะไม่เอากล้องหรือว่าอะไรเข้าไปนะทุกคน เดี๋ยวเขาคิดว่าเราเนี่ยมีของ หรือว่าอาวุธพวกนี้นะเดี๋ยวเขาจะกลัวเรานะ ไอ้เพื่อนเดี๋ยวรออยู่นี่ก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวข้าจะลองไปคุยกับเขาดูก่อนว่าเขาเนี่ยใช่สองแม่ลูกหรือเปล่า เขาเนี่ยเป็นผู้หญิงนะทุกคนนะ สมมติครับ สมมติ สมมติใช่สองแม่ลูกใช่ไหมครับ แล้ว ลูกกับเมืองไปไหนแล้วอ่ะ อันนี้มาอาศัยตรงนี้นานแล้วเหรอ ปกตินี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ แล้วอยู่ที่นี่มีอะไรกินมีอะไรใช้ไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอ แล้วลูกนางอะไปไหนละ ลูกนางอะ อยู่ไหนอะมีคนเอาไปเหรอ มีคนเอาไปแล้ว แล้วมันเอาไปได้ยังไงอะ หายไปนานยัง หายไปไม่เพิ่งไม่นานเองใช่ไหม ทุกคนครับ ลูกเขาเนี่ยหายไปแล้วอีกแล้วนะทุกคนนะเป็นเด็กทารกครับทุกคน ผมดูเหมือนนางมากเลยนะที่นางเนี่ยมีลูกอยู่ เด็กทารกคนหนึ่งนะ แล้วทำไมมาอาศัยแถวนี้อ่ะบ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ ฮะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ย จะเอาของไปให้นางเลยนะทุกคนนะ นางบอกผมมาว่าลูกนางเนี่ยไม่อยู่นะทุกคน ก็ ผมจะลองคุยกับนางดูนะว่าจะให้ผมเนี่ยไปช่วยตามหาหรือเปล่านะ ลูกแกก็หายประมาณ 2-3 วันแล้วนะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะ เสื้อผ้ามาให้นางนะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดนะผมจะให้เข้าไปนะ กำลังอ่ะ ผมไม่ได้มานี่นะนี่ครับ แล้วจะให้ผมเนี่ย ช่วยตามหาลูกไหมอ่ะ ฮะ จะให้ผมช่วยตามหาลูกไหม แล้วเขาไปใครเอาไปอะรู้ป่ะเป็นใคร ใช่คนที่ผมยาวๆหรือเปล่า เป็นผมยาวๆไหมหรือว่าเป็นใครรู้จักป่ะ มันมาเอาไปอีกแล้วใช่ไหม ใช่คนเดียวกันไหม โอเคโอเค ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วครับทุกคน ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะหายังไงนะทุกคนนะมืดๆนะ ก็เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะฮะจะกลับไปชวนเพื่อนๆนะให้มาช่วยผมเนี่ยตามหาเด็กทารกนะทุกคนนะเพราะว่าเด็กทารกเคยหายไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็โดนจับอีกรอบหนึ่งครับทุกคน ก็แต่วันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับบ้านนะกลับไปบอกเพื่อนๆนะให้ช่วยผมเนี่ยตามหาเด็กทารกหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าไม่รู้ว่า ใครเอาเด็กไปนะทุกคน เพราะว่าคนที่เอาไปนะมีแต่คนไม่ดีทั้งนั้นนะทุกคนนะ อยู่ในป่าแบบนี้มันก็อันตรายครับทุกคน จริงๆนะใครที่คิดจะอยู่ในป่านี่ก็ระวังเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้จริงๆนะ แถวๆป่าเนี่ยน่ากลัวที่สุดก็คนเนี่ยแหละคนที่ เล่นของไม่ดีนะทุกคนนะก็ชอบจะมาอาศัยอยู่ในป่านะฮะ หนาวไหมผมเอาเสื้อมาให้แล้วนะ ก็ใส่ไปก่อนนะ ปกตินี่อยู่ที่นี่นานเลยใช่ไหมไม่ไปไหนละ แล้วอยู่ที่นี่มีแต่โจรอ่ะก็ยังจะอยู่อีกอ่ะ ไม่ไปหาที่อื่นอยู่ลองหาที่อื่นอยู่ดูดิ เผื่อแบบเจอที่เงียบๆสงบสงบนะ นี่ครับทุกคน ก็ <coughs> นางเนี่ยลูกนางเนี่ยโดนจับไปอีกแล้วนะทุกคนนะ ก็คิดว่าจะได้เจอลูกนางนะเพราะว่าลูกนางเนี่ยน่าจะน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยนางเนี่ยตามหาเด็ก อีกรอบนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเอาลูกนางไปนะทุกคนนะ นางบอกว่าลูกนางเนี่ยโดนจับไปอีกแล้วนะแล้วนางเป็นผู้หญิงคนเดียวนะก็เลยทำอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยนางยังไงละถ้าผมเอาลูกแกกลับมารอบนี้ได้นะ ก็ไม่รู้จะให้เขาเนี่ยไปอาศัยอยู่ตรงแถวไหนนะในป่าเนี่ยก็มีแต่ อะไรไม่ดีทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ ไอ้เพื่อน
อืม
<coughs> เดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับไปบ้านก่อนนะ กลับไปบ้านไป
ได้
ไปตามหาพวกให้พวกขึ้นมาช่วย หาเด็กทารกนะทุกคนนะ
ได้ครับ
ผมว่านางคนนี้น่าจะเป็นคนดีมี ผมว่าน่าจะมีอะไร หลายๆอย่างนะทุกคนนะ ถึงเขาเนี่ย ได้มาเอาเด็กทารกไปนะ ไม่แน่ใจว่าเด็กทารกคนนั้นน่ะ มีอะไรในตัวเด็กหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็เด็กคนนั้นน่ะหายบ่อยมากเลยครับเด็กทารกตัวเล็กๆเลยนะ แล้วนางเนี่ยไม่รู้ว่านางเนี่ยเป็นคนเมืองลับแลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ นางเลยได้มาใส่อยู่ตรงแบบนี้นะ
เมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อนเปาเนี่ยก็ได้นำของไปให้
เนี่ยทุกคนผมก็ได้เอาของอะไรไปให้แกแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเนี่ย
เพื่อน
จะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะมาช่วยนางตามหาเด็กให้เจอเลยนะทุกคนนะ
ก็
นี่นะ
เป็นตัวเราก็คิดว่าน่าจะเป็น ของยาหรือเปล่าแต่เราไปดู เราก็ดูกัน
แล้วเขาเนี่ยอยู่นี่ไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรใช้เลยนะทุกคนนะ เด็กก็ไม่รู้ว่าอยู่ยังไงนะ ดูนางอะ คือนางแบบน่าสงสารมากเลยนะทุกคน อยู่ในป่าคนเดียวนะ ไม่มีใครมาอยู่กับนางเลยนะ แล้วลูกนางยังต้องพลาดนางไปอีกนะ เขาเนี่ยยังสะอึกสะอื้นอยู่เลยทุกคนยังร้องไห้อยู่เลยนะ ผมว่าแกน่าจะร้องไห้เนี่ยหลายวันละ แกเนี่ยเป็นห่วงลูกแกมากเลยนะ แกทำอะไรไม่ได้ก็ต้องอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยนะก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเรานะแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุด เพื่อให้นางเนี่ย ไม่ต้องเสียใจในวันนี้นะพรุ่งนี้ผมก็คุยกับเขาแล้วพรุ่งนี้ผมเนี่ยจะมาช่วยนางตามหาเด็ก ทารกให้เจอนะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกับเพื่อนไอ้เนี่ย กะว่าจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ ฟ้าเริ่มมืดละพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วนะทุกคนนะนี่ก็ ใกล้จะมืดละ ไปเพื่อนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันเลยดีกว่า กระเมืองครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอกลับก่อนนะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องร้องไห้นะ แล้วก็อยู่ก็ระวังตัวด้วยคืนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นมาหากระเมืองต่อนะจะช่วยตามหาเด็กทารกให้ เดี๋ยวผมจะไปเรียกพวกมานะ ดูว่านาง เหมือนกับนางเนี่ยอยากจะขอบคุณผมมากนะทุกคนนะแกเนี่ยยกมือขอบคุณนะผม นี่นะ เจอไหมทุกคน แกเนี่ยยกมือขอบคุณผมนะดูฮะ นะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางกลับกันก่อนนะทุกคนนะ ไปเพื่อนเดี๋ยวเราเดินกลับ เนี่ยทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมกับเพื่อนไอก็ ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมกับเพื่อนไอก็เดินทางกลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นมาต่อนะทุกคนนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากทุกคน ก็ ตกใจอยู่นะว่าเด็กเนี่ยหายไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ คือผมเพิ่งช่วยนะ แล้วโดนไปอีกแล้วนะก็เด็กคนนั้นน่าจะมีของดีอยู่ในตัวเด็กนะทุกคนนะ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ